หุ้นเด่นกันเลยนะครับ
นั่นเอง
แล้วก็มีประเด็นด้วยวันนี้ก็เลยถือโอกาสเลือกมาเลย คือตลาดแบบนี้หาตัวเลือกแบบ
อืมยากมากจริง
ยากมากจริงๆ วันนี้ก็เลยเอาตัวที่เพิ่งมีข่าวสดๆร้อนๆเมื่อวานตอนเย็นนะ
ครับ
เบทาโกร
อ่ะเบทา
ซื้อหุ้น
อืม
โกรซื้อหุ้นคืน
คืน นะครับ
ค่ะ ก็เบทาโกรประกาศซื้อหุ้นคืนเมื่อวานตอนเย็นนะคะ ไม่เกิน แปดสิบห้า ล้านหุ้นค่ะ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของหุ้นทั้งหมดนะ แล้วก็ภายใต้วงเงินที่ไม่เกิน สองพัน ล้านบาทนะคะ แล้วก็ ตัวราคาเฉลี่ยเนี่ยก็คือบริษัทไม่ได้บอกแบบนี้นะว่าจะซื้อที่ ยี่สิบสามบาทห้าสิบ นะคะ แต่ว่าเราก็จับในแง่ของมูลค่าวงเงินที่เขาประกาศมากับจำนวนหุ้นหารกัน แล้วเราก็ได้ ยี่สิบสามบาทห้าสิบ นะคะ ที่ ที่เป็นราคาจับหารกันตรงๆ ส่วนระยะเวลาการซื้อหุ้นคืนค่ะ ยี่สิบเก้า กันยานะคะ ก็คือสัปดาห์หน้านะจะเริ่ม แล้วก็ไปจนถึง ยี่สิบเจ็ด มีนาปีหน้าค่ะ ก็อันนี้ก็อาจจะเป็น ณเวลาราคาหุ้นบริษัทไหนที่ปรับตัวลงกันมากๆนะคะ ทางบริษัทก็มีสภาพคล่องเหลืออยู่ ก็ ก็อาจจะมีการพิจารณาซื้อหุ้นคืนแบบนี้นะคะ แล้วก็มองเป็น catalyst นะคะ แล้วก็เช้านี้ค่ะ นี่แต่เพิ่งออกมาจากที่ประชุมของเบทาโกนะคะ ก็มีเรียกประชุมตอนเช้า พูดถึงเรื่องตัวการทำซื้อหุ้นคืนนั่นแหละค่ะ ว่าบริษัทยังมีสภาพคล่องที่เพียงพอนะคะ ทางนี้เรื่องของการซื้อหุ้นคืนใช้เงิน สองพัน ล้าน แล้วก็แผนการขยายกำลังการผลิตการลงทุนทั้งในไทยและต่างประเทศ ที่เป็นแผนที่เขาประกาศมาก่อนหน้าเนี่ยยัง maintain ไว้ตามเดิมนะคะ ไม่ได้ไปลดในเรื่องของการลงทุนการอะไรแล้วเอามาซื้อหุ้นคืน เพราะนั้นก็มีการบริหารสภาพคล่องค่ะ เงินสดในมือเดี๋ยวพอสิ้นไตรมาสสามเนี่ยก็จะมีเพิ่มขึ้นมาเป็น สามถึงสี่ พันล้าน เพราะนั้นก็ยังเพียงพอกับทุกๆในแง่ของแผนการใช้จ่ายของเขานะคะ ดี อี ratio ตอนนี้ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ค่ะ interest bearing debt ต่ำกว่า หนึ่ง เท่านะคะ เพราะนั้นก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรในเรื่องของสภาพคล่อง อันนี้ก็เป็นหนึ่งประเด็นที่คุยกันเช้านี้สำหรับเบทาโกนะคะ ส่วนประเด็นที่สองค่ะ ก็คืออันเนี้ยที่เราเลือกมาเป็นหุ้นเด่นก็คือเรื่องของการซื้อหุ้นคืน เรื่องของ valuation ที่ถูกนะคะ ก็แนะนำเป็นเก็งกำไรได้ แต่ในเชิงของ fundamental ว่ากำไรเนี่ยแนวโน้มกำไร คิว สาม คิว สี่ จะดีต่อเนื่องจาก คิว สอง ไหม ต้องบอกว่าไม่นะคะ เพราะว่า คิว สอง เนี่ยกำไรเขาก็เรียกว่าไปทำพีคนะของในปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ แนวโน้ม คิว สาม เนี่ยจะต้องปรับตัวลดลงค่ะ ที่ปรับตัวลดลงคือตามราคาเนื้อสัตว์เลย เหมือนที่แต่มาอัปเดตเรื่อยๆนะว่าราคาหมูเอาราคาหมูหน้าฟาร์มเนี่ยเฉลี่ยในไตรมาสสองที่บอกว่ากำไรพีคเนี่ยคือ แปดสิบหก บาทต่อกิโล นะคะ แต่ณปัจจุบันไหลลงมาเรื่อยๆค่ะ จนไป ห้าสิบสี่บาทห้าสิบ แล้วค่ะ ต่ำกว่าต้นทุนการเลี้ยงนะของผู้ประกอบการนะคะ รายกลางรายย่อยนี่ไม่ต้องพูดถึงนะ ต่ำ เอ่อ ของเขาเนี่ยน่าจะขาดทุนกันไปพอสมควรแล้วค่ะ รายใหญ่นี่ก็เรียกว่าปริ่มน้ำอ่ะนะคะ ก็ต้นทุนลงมาก็จริง แต่ราคาหมูก็ปรับตัวลงมาเร็วนะคะ เช้านี้ก็เรื่องนี้ด้วยค่ะ ก็เป็นเรื่องที่สองที่มีการพูดกันนะคะ หนึ่ง สาเหตุที่ว่าทำไมราคาหมูถึงปรับตัวลงมาค่อนข้างเยอะ เพราะว่าฝนตกด้วย demand soft ด้วย อันนี้ก็เป็นไปตามธรรมชาติ อันที่สองแรงงานกัมพูชามีผลนะคะ อย่างเบทาโกเนี่ยแรงงานกัมพูชากลับบ้านไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สมมติเขาใช้อยู่ร้อยแต่จริงๆเขาใช้ไม่เยอะนะ ต่อ total นี่อาจจะประมาณสัก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เองค่ะ แต่ทั้งหมดเนี่ยที่มี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกลับบ้านไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โรงอื่นๆน่ะก็คงเจอสถานการณ์เดียวกันนะคะในช่วงของในไตรมาสสามพอเป็นแบบนี้เนี่ยขาดคนชำแหละหมูค่ะเพราะนั้นตัว capacity ในการชำแหละหมูลดลงนะสิ่งที่เกิดขึ้นคือหนึ่งก็มีการเลี้ยงหมูให้ตัวใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆค่ะธรรมชาติเราจะอยู่มาสักร้อย ร้อยสิบแล้วเราก็เชือดอันนี้เลี้ยงกันไปจนทางผู้บริหารบอกว่าไปร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบห้ากิโลก็จะเป็นไซส์ที่ใหญ่มากนะคะพอไซส์ใหญ่มากก็ถล่มขายกันลงมาเพราะไม่มีคนเชือดค่ะพอระบายกันลงมาราคาหมูก็เลยลงได้ลึกแล้วก็ลงได้ค่อนข้างเร็วบวกกับหมูที่ส่งไปประเทศเพื่อนบ้านด้วยเราก็มีขายไปกัมพูชาขายไปพม่าด้วยนะคะกัมพูชาพอปิดด่านก็ขายไม่ได้ค่ะต่อวันเนี่ยขายประมาณสักพันถึงสองพันตัวพอไปไม่ได้แล้วจะไปไหนล่ะก็อยู่ในประเทศนี่แหละนะคะก็เลยยิ่งทำให้ supply เนี่ยถูกระบายออกมาเยอะขึ้นราคาก็เลยมีความ panic ด้วยค่ะรายกลางรายย่อยตกอกตกใจอ่ะราคาหมูลงเร็วแล้วจะต่ำกว่าต้นต้นทุนและก็เลยมีการระบายของออกมามากขึ้นนะคะก็เลยยิ่งไปกันใหญ่เพราะฉะนั้นสถานการณ์เนี้ยตอนนี้กำลังยืนนิ่งๆและ สองสาม วันเนี้ยราคาหมูเริ่มนิ่งนะคะคือไม่ได้ไหลลงต่อแต่แต่ก็ว่ายังบอกไม่ได้นะว่าราคาหมูหลังจากนี้จะพลิกมาขึ้นแล้วหรือยังนะคะทางสมาคมผู้เลี้ยงหมูก็เลยมีมาตรการหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเยอะมากนะคะทั้งลด supply แม่หมูลด supply ตัวลูกหมูแทนที่จะเลี้ยงให้ตัวโตก็เอามาขายเป็นหมูหันแทนนะคะรวมถึงมีการจะให้เก็บสต็อกมากขึ้นอีกก็เลยกลายเป็นว่าพยายามใช้หลายๆ policy หลายๆมาตรการนะคะในการพยุงราคาหมูหลังจากนี้คงต้องดูทางผู้บริหารบอกว่าเดี๋ยวรอดูหลังกินเจค่ะกินเจในช่วงประมาณยี่สิบกว่าตุลาคมนะคะหลังกินเจแล้วฝนน่าจะน้อยพอดีแล้วก็มาตรการต่างๆเนี่ยเริ่มส่งผลเดี๋ยวดูว่าราคาหมูจะปรับมาขึ้นได้หรือเปล่านะคะเมื่อราคาหมูปรับมาขึ้นได้สถานการณ์ของกลุ่มเนื้อสัตว์ก็จะค่อยๆดีขึ้นค่ะแต่หน้าที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยเรายังไม่ได้เห็นเอฟเฟกต์ในเรื่องของกำไรเลยเนาะกำไรเราคงจะต้องรอดูในไตรมาสสามในไตรมาสสี่กันนะคะแต่ก็เบทาโกแต่ก็ยังยืนทุกอย่างไว้เหมือนเดิมนะคะกำไรเนี่ยปีนี้คงดีมากอยู่แล้วค่ะแล้วก็ที่นิกเอาโชว์ขึ้นหน้าจอให้เนี่ยเป็นกำไรปีหน้า สองพันยี่สิบหก นะคะแต่ทำลดลงทำเผื่อราคาหมูที่ลงให้แล้วนะคะลดลงมา สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะปีหน้ากำไรเหลือ สี่พันสี่ร้อย นะคะก็ไม่ได้คิดว่าจะขาดทุนนะคะยังคิดว่ามีกำไรค่ะแล้วก็ราคาเป้าหมายใน ยี่สิบเจ็ด บาทถ้าดูราคาหุ้นตอนนี้นะ พี อี ตก เจ็ดจุดเจ็ด เท่า เบทาโก ซี พี เอฟ นี่เป็นผู้ประกอบการเนื้อสัตว์ขนาดใหญ่นะแต่ พี อี นี่เป็นเลขตัวเดียวค่ะเจ็ดเท่าแปดเท่านะคะเพราะว่าถูกกดดันด้วยภาพราคาหมูนี่แหละก็ถือว่าไม่แพงนะคะเพราะนั้นก็เก็งกำไรละกันและถ้าจะให้ซื้อจริงๆจังๆขอรอดูราคาหมูอีกนิดค่ะถ้าราคาหมูราคาเนื้อสัตว์ปรับตัวขึ้นมาได้เราค่อยว่ากันตอนนี้ก็เป็นลักษณะเก็งกำไรก่อนค่ะ
ครับผมโอเคก็มีเรื่องของประเด็นซื้อหุ้นคืนเดี๋ยวดูว่าวันนี้ราคาหุ้นจะตอบสนองเชิงบวก มากน้อยขนาดไหนนะครับเพราะว่าถ้าเอา
ข่าวหน่อยไหม
เอ่อ สองพัน ล้านมาหาร แปดสิบห้า ล้านหุ้นมันก็
สามบาท
ยี่สิบสามจุดห้า นี่คือราคาแม็กซิมัม
อืม
เฉลี่ยต่อหุ้นนะ ที่ซื้อได้